แล้วก็กลับมาช่วงท้ายรายการนะครับนะอยู่อยู่อาจารย์พิสารนะอาจารย์สมบูรณ์อาจารย์เลอสันนะครับ ก็เดี๋ยว ก็อย่างนี้ยังถือว่ายังไม่เสร็จใช่ไหม
มีด้านในครับผม
อ่าด้านหน้าหน่อยด้านหน้าหน่อยนะฮะแต่ทำยังไงต่อ
นิดนึงครับเดี๋ยวใครที่สนใจนะเราจะมีอาจารย์พิสารกับผมจะตั้งชมรมสถาบันหินเทียมแห่งประเทศไทยคือด้านพันไม้คือใครแอดเข้าไปในไลน์เราจะให้ข้อมูล
อืม อืมอืม อื
แล้วก็ให้การศึกษา
ม
เป็นเป็น basic ไปก่อนเลย
อ๋อ สอนทางไลน์
สอนทางไลน์
ทางไลน์โอ้ยแจ๋วเลยสอนทางไลน์นะขออย่างเดียวว่าเวลานัดกินกาแฟกินข้าวอย่านัดทางไลน์เพราะว่ากินทางไลน์ไม่ได้อย่างเดียวนะฮะนอกนั้นนัดทางไลน์ได้หมดนะครับนัดหมายอะไรเงี้ยนะขออย่างเดียวถ้ากินลาบส้มตำน้ำตกเนี่ยนะ
ใช้เทคโนโลยีมาสอน เออใช่ ครับ ครับ
อ่าก็อย่าทางไลน์แล้วกันนะต้องอย่าเออสองเอ้ย
ทางไลน์นัดทางไลน์นัดเวลา
เบอร์
อัน
อาจารย์
เบอร์เบอร์มีขึ้น
นั้นเวลาทางไลน์อืมก็ก็หมายถึงว่า
ใช่
เบอร์ที่ขึ้นเนี่ย
เหลือในในช่วงท้ายอาจารย์จะทำอะไรนะ
อ่าตอนนี้จะเป็นเรื่อง
อืม
เก็บรายละเอียดนะ
ของการ รายละเอียดครับผม
อืม อืม รายละเอียดในการเก็บรายละเอียดนะโอ้โหเนี่ยเห็นชัดมากเลยนะครับ
อาจารย์สมบูรณ์พอเราสมมุติเราเราปั้นลายเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปเราต้องเคลือบน้ำยาอะไรไหม
อืม
เพื่อไม่ให้ซีเมนต์หรือว่าปล่อยเป็นดิบๆ
ส่วนใหญ่จะปล่อย
แต่บางอารมณ์เขาเล่นสีไง
ใช่ครับ
ใช่ไหมอาจารย์
นี่ต้องต้องลงสีไหม
มันมีหลายเทคนิคนะอาจารย์
ถ้าเคลือบก็เคลือบด้านครับ
มีไหม
คือปกติอย่างเทคนิคนี้มันเป็นเทคนิคผสมสีเข้าไปในในเนื้อปูนใช่ไหมฮะแต่ว่าอย่างที่เราเคยทำหลายๆวิธีก็คืออาจจะเป็นปูนล้วนๆเลย
อ๋อ อ่า
แล้วก็มาเก็บสีที่หลัง
เพราะปูนมันจะมีด่างขาวมันจะมีขาวออกมาเกลือ
ครับ ฮะฮะฮะ
อ่า
เพราะว่าการใช้สีมันจะทำให้ในช่วยเรื่องกูอาจารย์อาจารย์เลอสันใช้สีอะไรลงนะ
สีน้ำอะคริลิกทาหลังคาทั่วๆไปฮะสีน้ำอะคริลิก
สีกรดทาคอนกรีตได้ไหม
อ่ะได้ครับ
สีกรดก็ได้ใช่ไหม
สีกัดกรดนะฮะได้เหมือนกัน
สีกรดก็เห็นผมเห็นอาจารย์เลอสันใช้สีกรดนะผมว่าเออต่อไปก็เทคนิคการใช้สีกับอย่างนี้พวกดี
ครับได้เหมือนกันครับครับ ครับ ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าดิบๆอย่างนี้ได้ไหม
ดิบๆนี้ก็ได้ครับนานๆไปนี่เกิดมอสเกิดอะไรมันก็ยิ่งจะเหมือนกันทุกวันทุกวันนะฮะยิ่งเก่ายิ่งเหมือน
อ๋อเมื่อกี้ที่อาจารย์พิสารว่า
ใช่
เขียวๆเกิดมอส
ครับครับ
อืม แล้วถ้าเราลงสีมันจะไม่เกิดมอสใช่ไหม
เอ่อส่วนใหญ่ที่ผมลงสีเนี่ยถ้าเกิดจะให้ให้เกิดมอสต้นไม้เกาะได้เนี่ยสีประเภทแบบเอ่อกันเชื้อราเนี่ยงดเลยครับงดเด็ดขาด
อืม อืมอื
อ่า
ม เดี๋ยวให้ให้กล้องจับมาหน้าอาจารย์เลอสันหน่อยไหมเห็นแต่มือเออ เอาเอาอาจารย์เลอสันว่าอาจารย์เลอสันนี่
<laughs> จะมีประโยชน์กับทางนี้ไหมครับ
ผมเชื่อว่าเป็นวิทยากรหลายคนผมเชื่อว่าเคยเห็นขนาดผมผมกดไปอาจารย์เลอสันนะใส่เสื้อดำๆหล่อๆนะฮะหล่อหล่อกว่าเพื่อนเนี่ยนะ
ขอบคุณครับ
ผมไม่อยากให้แกมาก็ด้วยความหล่อของแกนี่แหละนะ
มีครับผม
เอาความจริงทั้งหมดเป็นผู้เชี่ยวชาญ
อาจารย์ครับจะมีเบอร์ของสมาคมหินเทียมที่จะขึ้นทางที่ทางไลน์ครับ
อืม นี่นี่เบอร์อาจารย์พิสารนะฮะเบอร์อาจารย์พิสารนะฮะอยู่ที่ราชมงคลธัญบุรีนะฮะ
ครับเบอร์อาจารย์พิสารจะขึ้นครับ
ครับ
เบอร์โทรก็ขึ้นอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นอาจารย์อาจารย์อ้นบ้างสิมีไหมฮะอาจารย์สมบูรณ์ขึ้นทุกเบอร์เลยนะฮะเบอร์อาจารย์อ้นอาจารย์พิสารเบอร์นี้นะครับจดไว้นะครับนะแล้วผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของต้นไม้อาจารย์ก็สอนอยู่ราชมงคลนะฮะ
ธัญบุรีครับ
ธัญบุรีนะฮะเออต่อไปก็เป็นอาจารย์ที่อาจารย์สมบูรณ์ว่าจะจะเป็นชมรมอะไรนะ
นะครับ
ชมรมจะมีเบอร์ศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าครับอยู่ในอยู่อยู่ในไลน์ไม่รู้ขึ้นหรือยังครับ
อืม เออเดี๋ยวดูดูดูที่นะเบอร์ชมรมที่เป็น
ของชมรมครับเบอร์ชมรมครับ
อ่าลองดูที่ฮะขึ้น
สมาคม น้ำคอนกรีต
ขึ้นขึ้นเบอร์ชมรมหน่อยสินะน้องๆมีไหมถ้ามีก็ขึ้นหน่อยนะฮะนะจะได้ ตั้งกันทางไลน์
ตั้งทางไลน์ครับ
เผื่อว่าใครอยากเข้ามาก็ add เข้ามาใช่ไหม
add เข้ามาเลยได้เลยครับผม
เอ อ ก็จะมีเจออาจารย์เลอสัน
ต่อไปว่าจะมีมีรูปแล้วก็ผลงานเนี่ยอาจารย์โชว์มาให้ดู
อ๋อเออดีก็ได้เรียนสอนพระอาจารย์สมบูรณ์ผมเห็นแล้วสอนทางไลน์ก็ก็ทำได้นะผมชอบเข้าไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอนุญาตไปให้เบอร์ก่อนนะครับ
เออ
ทางไลน์แล้วก็อยู่ในเฟซก็ได้อาจารย์เฟซบุ๊กอะไรเงี้ย
เดี๋ยวลอง เดี๋ยว เออใน Facebook ก็ได้แต่ว่าทางไลน์มันจะเป็นการสอนตรงเดี๋ยวให้อาจารย์สมบูรณ์ไปไปช่วยเอาเบอร์ขึ้นนะครับแล้วท่านผู้ชมก็ add เข้ามานะฮะมาเป็นเพื่อนกันทางไลน์อ่าแม้จะเหลือเวลาไม่มากนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้นิดนึงนะฮะ นี่เขาถามว่าใช้เวลาในการก่อสร้างนานไหมไม่นานอยู่แล้วนะครับนะฮะ
ในในไลน์เขาส่งมาแล้วไงครับ
นี่คนนี้นะครับอาจารย์เลอสันที่กำลังปั้นเนี่ยนะครับเมื่อกี้เห็นแต่มือนะฮะนะ
อืมอันนี้เห็นหน้าเห็นตาละอืม
เห็นได้เห็นตาเพราะว่าผมถ้าลองความจริง พิมพ์พิมพ์พวกนี้หินเทียมเข้าไปก็เจอมีรูปอาจารย์เลอสันอยู่หลายรูปเยอะเลยนะผมแอบไปดูอยู่เรื่อยนะฮะไปเรียนในผมชอบเรียนนะชอบเรียนแบบนี้นะแต่แกทำลายสวยนะฮะ
ใช่
แต่ผมไม่มีองค์เข้าไง
คือเขาพอพอเชี่ยวชาญแล้วก็ต้องถ่ายทอดไงอาจารย์
เออ เออ
ให้คนอื่นก็เออเพราะว่ามันสามารถจะ
ต้อง ตอนแรกผมนึกว่าต้องเป็นศิลปิน art art อย่างนั้นป่ะอาจารย์เลอสันไม่เลย
เป็นไงไม่เลยครับไม่เลยครับใช่ครับใครๆก็เรียนได้ฮะ
แกเป็นคน เหรอ
ครับ
ใครก็เรียนได้อาจารย์แต่ว่า
ตอนแรกคือผมเห็นดูแล้วเอ๊ะต้องต้องเป็นคนโรแมนติกจิบกาแฟหนึ่งถ้วยนานสามชั่วโมงอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเล็งไปเรื่อยไม่ไม่ใช่เนาะ
อืม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเนี่ย
เออเออ คือคือผมผมว่าเป็นศิลปินนิดๆพอเวลาเรียน
ก็คือจริงนี่ท่านผู้ชมเห็นปั๊บก็ก็สามารถจะเรียนแบบ
นะ
นะเอาไป
อ่า
ดูคือเครื่องมือก็ไม่ยากนะ
ใช้สักมุม ใช่
นี่ก็ถุงมือแพทย์
ทั่วๆไปเลยครับ
ทั่วไปเครื่องมือก็ไม่ใช่ลงทุนอะไรมากมายใบมีดคัตเตอร์อันนึงอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม คือคือผมเชื่อว่ามาฝึกฝึกวันเดียวเป็นไหมเนี่ยเป็นไหม
คือไม้เนี่ยถ้าต้นไม้เอ่อถ้าฝึกไปทำไปเนี่ย
ที่อยาก อืม
ผมว่า
อืม
กลับไปในภูมิใจที่สุด
นะ
ครับเพราะเพราะจะขึ้นเป็นไม้ได้ง่ายฮะ
เออเออ
เพียงแต่ว่าจะถูกต้องแล้วไม่ก็อีกเรื่องแล้วครับครับ
แต่คราวหน้านี้ผมต้องสวมถุงมือแล้วทำเองนะนะนะ
นั่นแหละจริง
จะสนุกมากเลยฮะ
เขาเขาเขาไม่เขาก่อนเคยลงมืออาจารย์สมบูรณ์ที่
ป่ะอาจารย์ ไม่เหมือนปั้นข้าวเหนียวนะอาจารย์
เฮ้ยแต่คล้ายนะ
มัน <laughs> ใกล้
เอออาจารย์สมบูรณ์ทำให้ผมทำเหมือนไอ้ไอ้ดินน้ำมันเล่นๆน่ะคือทำให้เล่นๆน่ะแต่ว่าไอ้ตอนแต้มๆไปเนี่ยนะก็แต้มกันระดับระดับอาจารย์ไม่เป็นไรหรอก
ๆเออ อ่า
เพราะอาจารย์แต้มสองเราแต้มหนึ่งเนี่ยยังไงความผิดอยู่ที่อาจารย์อยู่แล้วเออ
โอเค
ความดีทั้งหลายถ้าปั้นแล้วออกมาดีมาสวยเหมือนต้นไม้ยกให้เรา
อ่า
ถ้าพลาดไปนะครับ ในอาจารย์เลอสัน
ก็รับผิดชอบไป
อาจารย์สมบูรณ์รับผิดชอบไปนะฮะแต่นี่สวยนะฮะ
อ่า
ผมอยู่ต่อหน้าท่าน
นี่ยังไม่ได้ใส่ต้นไม้นะอาจารย์มาใส่ปั๊บเข้าไปเนี่ยโอ้โหมันจะ
อ่าใช่
เอาคราวหน้าเอาตอนนี้มาใส่ต้นไม้ไหมคราวหน้าเอาตอนนี้เรามาใส่ต้นไม้แต่คราวหน้า
มันจะเด่นขึ้นมา อ่าคราวหน้าใส่ต้นไม้ก็ได้
อาจารย์สมบูรณ์ว่าจะเปลี่ยนไปเรื่อย
อ๋อ
บางทีทำเป็นน้ำตกเล็กๆได้นะอาจารย์
ๆเออเอาซะหน่อยไหมซะหน่อยไหม
อืม ทำเป็นของ
นะ
ทำเป็นน้ำตกเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้อาจารย์ใช่ไหม
เออเออเออ เออเออใกล้ใกล้อีกไม่กี่เดือนไงปีใหม่
อ่า
วาเลนไทน์
ใช่ไหม
เออเออเข้าท่านะ
ไอ้พวกนี้เป็นของชำร่วย
ใครแป๊บหนึ่งเดียวในโลก
อืม
พอทำเสร็จก็หนึ่งเดียวในโลกนะ ท่านผู้ชมวันนี้ที่เราไม่ตอบคำถามเป็นเพราะอยากให้ใช้เวลาในการปั้นให้เต็มเหนียวเลยนะฮะนะเบอร์สมาคมหินเทียมแห่งประเทศไทยนี่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง หก เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์เลย ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง หก เก้า ศูนย์ เก้าศูนย์
คือเราจะให้ข้อมูลการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของหินเทียมนะ
อื
add เข้าไปเราก็จะ
ม ครับ
สามารถกระจายทั้งทั้งเรื่องโฟมด้วยครับอาจารย์
อ่าท่านแอดเข้ามาอ่า สมาคมหินเทียมแห่งประเทศไทยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง หก เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เบอร์ไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์คือเบอร์โทรศัพท์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง หก เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ก็จะมีการสอนทางไลน์อืมการสอนทางไลน์ก็ดีนะฮะเพราะจะได้ทำแนะนำมีตัวอย่าง
เราขั้นตอนต่างๆสามารถเอาไปไว้เป็นกรณีตัวอย่างได้
คือหลายๆอย่างนี่ถ้าคนมีทักษะอยู่แล้วนี่
อืม อืม
ดูทางนั้นก็สามารถทำงานได้ครับอาจารย์
อืม
คือเราจะหาหาทางลด
ก็อาจารย์กำหนดไหมว่า
โลกร้อน
ใคร ต้องเป็นใครถึงจะมาเรียนต้องมีความรู้อะไรไหมหรือใครทุกคน
ไม่จำเป็นครับ ขอให้สนใจอย่างเดียว
อ่าสนใจอย่างเดียวอย่างผมนี่เดี๋ยวผมต้องเข้าละผม
ครับผม
ต้องเข้าไลน์แล้ว
สนใจละ อ่าถ้าเข้าไลน์
อาจารย์ต้องเป็นประธานไลน์อยู่แล้วครับ
เพราะว่าตอนนี้มีไลน์หลายหลายกลุ่มแล้วนะอ่าไลน์นัดหมายกินกาแฟกินข้าวไลน์รุ่นนะแล้วรุ่นรุ่นหลังๆเนี่ยโอ้โหมีนัดเยอะนะ
เออ เออ เออรุ่นลายคราม
อย่ามาดูถูกผู้สูงอายุไม่ได้นะครับผู้สูงอายุไลน์จะเยอะเพราะอะไรเพราะว่าวันๆมีเวลาว่างเยอะไงนะเวลาว่างเยอะนัดหมายไลน์กลุ่มเยอะนะครับนะเมื่อก่อนอย่าดูถูกนะว่ารุ่นบึกๆนี่ต้องใช้โทรศัพท์รุ่นอาม่านะไม่ใช่นะครับ
อ่า ไม่ใช่นะครับ
เดี๋ยวนี้นะครับสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดมาเมื่อไหร่นี่ รุ่นนี้ถอยเลยนะฮะก็ติดตามได้นะครับรายการบ้านบ้านเรานะฮะนี่
อ่าครับ
เมื่อกี้นี่ขูดได้แล้วเหรอ
ขูดได้แล้วครับอาจารย์ครับเริ่มขูดแล้วครับ
อืมอืมอืม เนี่ยตรง
จังหวะสลิงตรงนี้ครับ
ตรงอาจารย์เลอสันแก แกจิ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 กเนี่ยเราไม่รู้นะไอ้จิกจิกตรงนี้เมื่อไหร่เราจิกจิกจิก
ไม่รู้เทคนิคเทคนิคการจิ้มเนี่ยหายากเลย
เนี่ยนะเอ อ
นี่ครับ
คือคือเวลา เทคนิคอย่างนี้
นี่ครับ
ดูดูแล้วก็เรียนแบบดูดูกับอาจารย์
ใช่
นะ
ดูง่ายนะ
ผมว่าศิลปินดูมันง่ายนะ ไม่ละสักวันหนึ่งเราก็คงจะต้องปั้นได้ครับ
แต่นักเรียนส่วนใหญ่ก็ทำได้นะครับอาจารย์
ทำได้
ใช่
ผมอบรม
นะ
ใช่ใช่
มานี่เป็นอาชีพไปเยอะแล้วครับเป็นมืออาชีพแล้วทุกวันนี้ก็อยู่เกือบทั่วประเทศครับสามารถรับ
อืม
ตอนนี้มันกระจายกันไปทั่วหมด
งานได้เอง กระจายทั่ว
อืม
แล้วมาแทน
ประเทศ
เพราะแต่ละคนผมเชื่อว่าต้องไปทำอาชีพนี้ได้เลยนะ
ถูกต้องครับอาจารย์ตอนนี้
อืมนี่แต่เถอะผมอยากเอามาประยุกต์กับบ้านในบ้านแทนที่จะไปตีฝาฝาไม้ใช่ไหม เอาตอไม้ไปวางข้างๆไอ้พวกนี้สบายเลยแล้วก็เอาสวนไปประดับข้างบ้าน ที่สำคัญคือพวกแก้วน้ำสายชำระที่บ้านก็คงจะหมดไปขยะเพราะเพราะเอาขยะมาทำนี่
เอาขยะมาทำ
เศษโฟมด้วยครับเศษโฟมด้วยต้อง
เศษฟงเศษโฟมโอ้ผมนี่มีเพียบเลยนะฮะบ้านถ้ำบ้านถ้ำ
ครับครับ ครับ
เออ ทำเหมือนง่ายนะเนี่ยโอ้โหเอาลวดสลิงนะครับที่ขูดๆนี่คือลวดสลิงนะครับ ที่ใส่ก็คือถุงมือแพทย์นะมีขายตามตามร้านสะดวกนี่โอ้กล่อง
อืม ใช่
ไม่กี่ตังค์ด้วยนะฮะใช้
ได้คุณโอ๊ตเบาวันนี้เลยเบาครับ
อืม นี่คือเป็นการจำลองนะว่า
แต่แต่ว่าผมผมมีข้อเสนอแนะอาจารย์นะ
ว่า
ส่วนใหญ่ว่าพอพอช่างเขามาทำอ่ะบางทีพอปั้นซีเมนต์ไปมากๆมันก็จะแข็ง
อือฮึ
นะนี่ว่า การจริงกระบวนการก่อนการปั้นถ้าทำโมเดลได้ตรงไหนใส่ต้นมงใส่ต้นไม้เนี่ย
ถูกต้องครับถูกต้องครับอาจารย์
อ๋อทำโมเดลก่อน
มันก็มันก็มันก็จะไปพร้อมกันได้ทีเดียวนะครับทุกวันนี้พอปั้นไปก็มาใส่ต้นไม้ทีหลังอ้าวลืมทำ
อ๋อ
โอ้
ลืม
อืม
ใช่ใช่
ทำกระบะรับไว้ก็มี
อืมอืมก็มีคือต้องวางแผนก่อน
ก็ถ้าวางแผนได้ไป
อ่าใส่ท่อใส่กระบะรับน้ำอะไรเงี้ยเออเออเออ
ถูกต้อง ท่อระบายน้ำใช่อะไรเนี่ยแบบ
วิธีออกแบบของอาจารย์คือปั้นเป็นโมเดลคือใช้อะไรดินน้ำมันเหรอ
อ่าส่วนใหญ่อาจารย์สมบูรณ์ก็ใช้ดินน้ำมัน
อ๋ออ๋อผมไปอาจารย์สมบูรณ์ใช้ดินน้ำมัน
ขึ้นมาก่อน
คือคือถ้าพอขนาดจริงเราใช้ซีเมนต์เลยครับเพราะว่าวัสดุเสนอลูกค้าเป็นซีเมนต์แต่ขนาดใหญ่หน่อย
เออ
คือปั้นซีเมนต์เหมือนจำลองเพราะว่าในถ้าเกิดเราสร้างโมเดลจะทำให้ข้อผิดพลาดในการทำงานน้อยลงเยอะ
อืม อื
แล้วทำความเข้าใจกับช่างง่ายเพราะว่า
ม
ช่างเห็นโมเดลเขาเข้าใจเลยว่าจะต้องวางแผนยังไงบางครั้งเราก็ไม่มีวิธีการทำงานดีเท่ากับช่าง
อืม
แต่ช่างเขาไม่รู้จะเริ่มยังไงแต่ก็เห็นจากเริ่มต้นจนจบเขาวางแผนนี่
อืม อืม
บางครั้งดีกว่าเราได้ทำนะเพราะว่าเข้าใจงานกว่าอย่างนั้นเรื่องของโมเดลนี่
อื มอืม
สำคัญครับ
อืม
สำคัญที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็ใช้ในการ สั่งงานใช้ในการนำเสนอลูกค้า
คือวาดรูปนี่ยังไม่ไม่ไม่เห็นสามมิติใช่ไหมถ้าเป็นโมเดลมันดีกว่าใช่ไหม
คือ ใช่ครับ
อืม
ระยะต่างๆจะแม่นยำ
อืมนี่สมาคมอินเทียมนะครับเป็นเพื่อนกันนะเดี๋ยวอ่าก็จะเป็นการสอนสอนให้สอนให้ฟรีๆนะเดี๋ยวผมก็ต้อง add เข้าไปเบอร์นี้นะฮะ
อาจารย์เป็นประธานกลุ่มเยอะครับ <laughs> อาจารย์กลุ่ม
เชิญเชิญ นะยังไงยังไงยังไงเชิญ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 
สองอาจารย์
เรียนเชิญนะครับ
เชิญเชิญ
มีมีมีเรื่องของความรู้เรื่องโฟมด้วยนะครับว่าโฟมนี่ผมใช้ในวงการสวนเยอะมาก
เออ ใช่ใช่
คือเมื่อก่อนนี้เราเชื่อมเหล็กเราเสียเวลาเยอะมากตอนนี้เราใช้โฟมนี่ง่ายครับอาจารย์
อืม อืมได้ผสมผสานกันผมผมได้ทำบ้านด้วยโฟมแต่ผมเห็นอย่างเงี้ยผมอยากเอากิ่งไม้ไปไว้บนหลังเครื่องหลังคาอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ น้ำหนักเบา ครับ
นะฮะ
เช่นอาจารย์ดูว่าถ้ามีโฟมมีกิ่งไม้ไปพันเงี้ย
ก็อยาก อืม อ่า
อาจารย์
โอ้โหครับ
นะมันก็สามารถที่จะโดน
โดนเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนั้นทำเป็นอ่างอาบน้ำนะโอ้โห
อาบน้ำหน่อยนะเนี่ยเป็นลักษณะ
ครับนะฮะมีน้ำตกไหลมาหน่อยนะฮะนะครับครับอย่างนี้ถึงขั้นต้องนุ่งผ้าขาวม้าลงไหม
อ่า จะ
ไม่ต้องนะ
ไม่ต้องตีโป่งเลยอาจารย์
โอ้ โอ้ยังทันนะแสดงว่าทันนะเออเอาเขาบอกว่าสรุปจบแล้วครับนะรายการเรานะฮะโอ้วันนี้เสียดายนะครับก็ถือว่าปั้นไปก็ก็เสร็จได้ความรู้ไปส่วนหนึ่งนะท่านติดตามไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าทีมนี้จะจะมามาฝึกอยู่เรื่อยนะวันนี้ก็
<laughs> ทันที
ขอบคุณท่านอาจารย์เลอสารนะอาจารย์สมบูรณ์นะแล้วก็อาจารย์พิสารนะครับวันนี้หมดเวลานะครับรายการบ้านๆเราทั้งหมดสี่คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับครับ